ทำไม Honda Sensing ถึงเหมาะกับ
เราจะมีซิกแพค
คนอยากลดน้ำหนัก
ลูกชิ้นทอดจ้าลูกชิ้นทอด
เจ้าประจำ ทำอะไรเราไม่ได้หรอก โอ้ของโปรด
จิตหลุด แต่รถไม่หลุดด้วยระบบ LKAS
โอ้โห
แต่ถ้าจิตยังหลุดไม่เลิก ต้องระบบ RDM ดึงรถ ดึงสติ
เกือบไม่มีซิกแพคแล้ว
LKAS และ RDM ระบบที่ช่วยให้รถของคุณไม่ออกนอกลู่นอกเลน และนี่คือระบบที่เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนัก แต่เอาจริงๆก็ทุกคนแหละครับที่รักความปลอดภัยประตู Honda Sensing ใน Honda Civic ใหม่